พับเหรียญโปรยทานริบบิ้นดอกบุญตา ตัดริบบิ้นที่ความยาว สามสิบห้าเซนติเมตร สี่เส้น พับปลายด้านหนึ่งลงมา สิบเซนติเมตร จัดนำมาคล้องกันเป็นฐานสีแบบนี้นะคะ ใส่เหรียญ จับริบบิ้นสั้นๆ ลงมาทับเหรียญทั้งสี่เส้น โดยเส้นที่สี่จะสอดเก็บ โดยจะสอดลงช่องว่างของช่องที่หนึ่ง กลับด้าน สอดเก็บปลายด้านสั้นอีกหนึ่งรอบ โดยจะสอดไปตามแนวของเส้นริบบิ้นเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วกลับด้าน โค้งริบบิ้นให้ปลายชี้ไปทางด้านซ้าย แล้วสอดลงตรงช่องด้านข้าง โค้งริบบิ้นให้ปลายชี้ไปทางด้านซ้าย แล้วสอดลงตรงช่องด้านข้างนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่มุม เริ่มลายใหม่ เริ่มจากเส้นด้านซ้าย ตวัดปลายริบบิ้นให้เป็นวงกลมนะคะ สองรอบ สอดปลายริบบิ้นลง แล้วดึงให้กระชับ หมุนริบบิ้นไปทางด้านขวาให้เป็นวงกลมสองครั้ง สอดปลายริบบิ้นลงแล้วดึงให้กระชับ ทำให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ กลับด้านเราจะตัดริบบิ้นด้านสั้นออกทั้งหมด ก็จะเหลือริบบิ้นด้านยาวสี่เส้น จับปลายริบบิ้นด้านบนโค้งมาเสียบตรงช่องด้านข้าง ดึงให้กระชับ ตัดปลายริบบิ้นออกทั้งหมด ประดับตกแต่งด้วยลูกปัดสีทองนะคะ